กู่สวนแตงเด่นสง่า ล้ำค่ากู่ฤาษี ผ้าไหมมัดหมี่ ประเพณีบุญบั้งไฟ ครับสวัสดีครับ วันนี้พาท่านเข้ามาสู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ปราสาทที่จะนำเสนอมาในวันนี้คือปราสาทกู่สวนแตงติดตามชมกันนะครับ
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้100เรียงเมืองโบราณยสยามอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ด้านหลังผมนี่คือปราสาทกู่สวนแตงนะครับ อยู่ที่บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าปราสาทกู่สวนแตงมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามชมกันนะครับ
ปราสาทกู่สวนแตง บ้านดงยาง ตำบลกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นปราสาทในวัฒนธรรมขอม ซึ่งรู้จักกันเฉพาะชาวบ้านใหม่ชัยพจน์ นักโบราณคดีและผู้สำรวจเมืองโบราณบางคนที่สนใจเท่านั้น ปราสาทกู่สวนแตงประกอบด้วย ปราสาทประธานสามหลัง ร่องรอยของอาคารทรงจัตุรมุขด้านทิศตะวันตกของปราสาทประธาน อาคารบรรลัยด้านตะวันออกของปราสาทจำนวนสองหลัง และสระน้ำรูปตัวยูนะครับ มีทางเดินทางด้านทิศตะวันออกหน้าปราสาท ไม่พบร่องรอยของโคปุระ กำแพงแก้วและระเบียงคด
ตรงนี้ต้องถอดหมวกก่อนนะครับ เราจะไปนมัสการฐานปากรูปเคารพข้างในกันนะครับ
ปราสาทก่อด้วยอิฐจำนวน3องค์ ตั้งเรียงกันตามแนวเหนือใต้ บนฐานศิลาแลงเดียวกัน โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบันไดทางขึ้นตรงกลางด้านทิศตะวันออก ปราสาทประธานซึ่งอยู่ตรงกลางนั้นจะมีมุกยื่นออกมาทางด้านทิศตะวันออกส่วนอีก3ด้านเป็นประตูหลอก
นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาไหว้ขออนุญาตนะครับ คุณนกพิราบอย่าว่าลูกนะเดี๋ยวกูขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนนะครับ นกพิราบค่อนข้างเยอะครับตรงนี้ครับ เสียงข้อห้ามไม่ให้เราเข้ามาด้วย
ภายในห้องครรภคฤหะจะพบ ฐานปักรูปเคารพจำนวน2ฐานนะครับ และเมื่อเรา มองขึ้นไปบนฝ้าเพดานปราสาทจะพบว่า ฝ้าเพดานปราสาททำด้วยไม้ไผ่สานนะครับ ซึ่งมีสภาพผุ คาดว่าในอนาคตอาจจะมีการซ่อมแซมฝ้าใหม่นะครับ สำหรับปราสาทบริวารนั้นก็จะมีอยู่ขนาบข้างทั้งซ้ายและขวานะครับเรียงกันตามแนวเหนือใต้เช่นกัน แล้วก็มีประตูทางเข้า ทางด้านทิศตะวันออกเช่นกันนะครับ ส่วนอีก3ด้านเป็นประตูหลอกนะครับ ปราสาทบริวารองค์ทิศเหนือจะมีความสมบูรณ์ของตัวปราสาทนะครับ คือมีการบูรณะไปจนถึง เรือนยอดปราสาทแต่ยังไม่ครบสมบูรณ์นะครับ แต่ก็มีสภาพที่สวยงามนะครับ มีความสงบร่มเย็นอยู่ภายในตัวปราสาทนะครับ ส่วนปราสาทบริวารหลังทิศใต้ ก็จะมีการบูรณะไปจนถึงเรือนธาตุปราสาทนะครับ ยังไม่มีการต่อยอดของการบูรณะ ภายในพบ แท่นประดิษฐานรูปเคารพ1แท่นนะครับ เมื่อเรามองออกไปนอกปราสาทบริวารหลังนี้จะได้เห็น ด้านหน้าของปราสาทนะครับ และดูสวยงามยิ่งนักนะครับ ตรงนี้ครับ มีเสียงนกนานาชนิดร้องระงมเต็มไปหมดวันที่ผมไปเลยนะครับ และเมื่อเราเดินออกจากปราสาทหลังทิศใต้นะครับ มาด้านหลังปราสาททั้ง3องค์จะพบว่า ด้านหลังปราสาททั้ง3องค์จะพบแนว ที่ กรมศิลปากรบูรณะไว้จะพบว่ามี ฐาน ปราสาทอีก4หลังด้านหลังนะครับ คือจะเป็นปราสาททรงจตุรมุขนะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัว ผนังอาคารที่ดูจากในภาพค่อนข้างจะหนานะครับ คาดว่าอาจจะเป็นอาคารทรงจตุรมุขหรือปราสาททรงจตุรมุขที่สร้างสำหรับประดิษฐานรูปเคารพ รูปใดรูปหนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ จะมีเห็นว่าตรงนี้จะมีติดกัน2หลัง แล้วก็เดินไปสักพักก็จะมีช่องว่างตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีปราสาท2หลังติดกันนะครับ คือเป็นอะไรที่ สวยงามอีกแบบนึงครับ คือปราสาทหลังนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่3หลังครับ อาจจะมี ถึง7หลังก็เป็นไปได้นะครับ ปราสาท กู่สวนแตงนะครับ และอาจจะเป็นไปได้ว่า อาคารทรงจตุรมุขทั้ง4หลังด้านหลังปราสาทกู่สวนแตงนี้อาจจะ เป็นอาคารที่สร้างจากไม้ก็ได้นะครับ อาจจะไว้ ประดิษฐานหรือวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้ประชาชนได้กราบได้ไหว้ในยุคเมื่อพันปีก่อนนะครับ ระหว่างที่เดินถ่ายรูปอยู่นั้นก็มองตรงพื้นจะมีแมลงอยู่เป็นจำนวนมากครับ หนึ่งในจำนวนนั้นที่สะดุดตาคือจะเป็น แมลงมวนแดงฝ้ายนะครับ ซึ่งเป็นแมลงที่หายากหน้าคล้ายๆคนนะครับกำลัง น่าจะผสมพันธุ์กันนะครับแต่มีหลายคู่มากครับกำลังเดินไปเดินมาอยู่เต็มพื้นที่นั้นหมดเลยครับ
ตรงนี้คืออาคาร บรรลัยข้างหน้าปราสาทด้านทิศตะวันออกมีสองหลังนะครับ แล้วก็ มีคาดว่าบนอาคารเนี่ยน่าจะเป็น เรือนธาตุอาจจะเป็นไม้เพราะว่า แต่ละอาคารเนี่ยแต่ละข้างบนอาจจะมีช่องสี่เหลี่ยมที่เขาเว้นไว้อาจจะเป็นปากเสาไม้ทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปสำรวจนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ บนฐานอาคารบรรลัยเห็นร่องรอยของ ฐานศิลาแลงและก็ที่เว้นไว้ปากเสาสี่เหลี่ยมไหมครับ จริงๆแล้วตามแผนผังนะครับสระน้ำโบราณบริเวณ รอบปราสาทกู่สวนแตงน่าจะเป็นสระน้ำรูปตัวยูนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเหลือสระน้ำโบราณเพียงทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ล้อมรอบด้วยคันดินครับจำนวนหนึ่งสระปัจจุบันตื้นเขินปรากฏให้เห็นอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จากการเดินสำรวจปราสาทพบว่า ปราสาทไม่มีร่องรอยของโคปุระระเบียงคดและกำแพงแก้ว เนื่องจากปราสาทกู่สวนแตงถูกขโมยทับหลังไปจนหมดสิ้น จึงไม่เป็นที่ดึงดูดใจสำหรับประชาชนที่จะมา ท่องเที่ยวที่ปราสาทกู่สวนแตงนะครับ เพราะเสมือนว่าโบราณสถานแห่งนี้ขาดจิตวิญญาณไปแล้ว แต่ในการต่อๆมากรมศิลปากรและทางราชการฝ่ายปกครองและฝ่ายปราบปราม ได้พยายามสืบเสาะหาทับหลังที่สูญหายไปจากปราสาท ซึ่งได้มาทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติต่างๆนะครับ 3 แห่งคือที่พิมาย 5 ชิ้น ขอนแก่น 1 ชิ้น และที่พระนคร 1 ชิ้นนะครับ ทับหลังที่เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายคือทับหลัง แกะสลักเรื่องพระวิษณุตรีวิกรมหรือ พระนารายณ์ย่างสามขุม ทับหลังแกะสลักเรื่อง กุรวมตารของพระวิษณุหรือการกวนเกษตรสมุทร ทับหลังแกะสลักเรื่องศิวันตราช ทับหลังแกะสลักขบวนแห่และทับหลังสลักรูปพระอินทร์นั่งเหนือเกียรติมุข ส่วนทับหลังที่เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น1ชิ้นคือ ทับหลังรูปสลักพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ทับหลังที่เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร1ชิ้นคือ ทับหลังสลักเรื่องพระวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะหรือพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ซึ่ง100เรียงเมืองโบราณสยามจะขอเล่าในหนึ่งปุราณะที่น่าสนใจสำหรับทับหลังชิ้นนี้นะครับ
โอม นมัสวิษณุนารายณ์สวาหะนมหา
บุราณะหนึ่งคือคัมภีร์ มารกัญญเทยบุราณะ ซึ่งสลักเป็นภาพพระวิษณุสี่กรนอนตะแคงขวาบนหลังพญานาคราช ซึ่งทอดตัวเหนือพญามกร ไว้ตรงกึ่งกลางทับหลัง จากพระนาภีองค์พระวิษณุมีก้านบัวผุดขึ้น ย้อนกลับไปทางด้านหลังและแตกเป็นดอกบัวตูมและดอกบัวบาน ดอกบัวบานมี3ดอก ตรงกลางทำเป็นรูปพระพรหมสีพักสีกร ดอกบัวด้านข้างซ้ายและขวามีรูปบุคคลเหาะอันได้แก่อสูรมัทุและอสูรไกตกะ ที่ปลายพระบาทของวิษณุมีรูป พระลักษมีและพระนางภูมิเทวีนั่งประคองพระชงอยู่ ด้านข้างซ้ายและข้างขวาของทับหลังจะแกะสลักเป็นลายพันธุ์พฤกษานะครับ สำหรับทับหลังพระวิษณุอนันตสายินปัทมานาภะหรือ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่นี้นะครับ จะกล่าวต่อไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ การสร้างโลกของพระพรหมนะครับ ซึ่งในคัมภีร์ มารกัญญะเทยบุราณะได้กล่าวต่อดังนี้นะครับ การบรรทมของพระวิษณุในแต่ละกัปจะกินเวลา 4,320 ล้านปี ในระหว่างที่พระวิษณุทรงพระบรรทมจะปรากฏดอกบัวขึ้นเหนือพระนาภี บนดอกบัวจะปรากฏพระพรหมผู้สร้างโลก ส่วน พระพรหมนั้นจะทำหน้าที่ทั้งสร้างและทำลายโลกนะครับ ในระหว่างที่พระพรหมทรงสร้างโลกอยู่นั้นก็บังเกิดอสูรสองตนคือมัทุและไกตกะขึ้นพุ่งตรงจะทำร้ายพระองค์นะครับ พระวิษณุจึงได้กำจัด อสูรสองตนนี้ทิ้งเสียนะครับ เพื่อให้พระพรหมได้สร้างโลกในรอบหนึ่งกัป นี่ก็คือการเล่าแบบย่อๆของทับหลังพระวิษณุอนันตสายินปัทมานาภะหรือทับหลังพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ ลักษณะศิลปกรรมของทับหลังเหล่านี้เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะสมัยปาปวนกับศิลปะสมัยนครวัด ซึ่งต่อเนื่องกันจะเห็นได้ว่าการจัดองค์ประกอบ เป็นแบบปาปวนคือจัดท่อนพวงมาลัยทอดยาวลงกลางทับหลังตอนปลายทำให้ เป็นลายก้านขด ใต้พวงมาลัยเป็นลายใบไม้ม้วน ส่วนเหนือท่อนพวงมาลัยเป็นลายใบไม้สามเหลี่ยม นอกจากนี้ยังมีนาคที่ไม่ได้ประดับเศียร อันเป็นรูปแบบของสมัยปาปวนปรากฏอยู่ด้วย ส่วนรูปแบบที่เป็นศิลปะแบบนครวัด อาภรณ์แบบสมโภชของพระวิษณุ นั่นก็คือผ้านุ่งของบุรุษชาวขอมเป็นผ้าพันรอบสะโพก ขมวดเป็นปมด้านหน้าชายผ้าห้อยลงระหว่างขาด้านหน้าตวัดไปเหน็บชายด้านหลังเรียกว่าการนุ่งหยักรั้ง ชายผ้าด้านหน้าทำเป็นรูปสมอเรือ และศิราภรณ์ของพระลักษมีและพระภูมิเทวีทำเป็นรูปดอกไม้กลม3ดอก มียอดแหลมขึ้นไปกับกลองสอรูปสามเหลี่ยม มีรูปอุบะเล็กๆห้อย ซึ่งเป็นรูปแบบของการประดับศิลาสมัยนครวัด มีลักษณะเดียวกับปราสาทหินพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ
สำหรับบารายขนาดใหญ่ที่พบด้านตะวันออกของปราสาทกู่สวนแตงนั้นอยู่ในเขตบริเวณโรงเรียนมัธยมกู่สวนแตงนะครับ มีสภาพที่ร่มรื่นและร่มเย็นมากๆนะครับ นอกจากนี้แล้วด้านข้างปราสาทนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ ยังด้านหน้าปราสาทยังพบว่ามีบัวนะครับ ยอดบัวปราสาททั้งหมด 3 ยอดนะครับ แล้วก็จะมีฐานปักรูปเคารพนะครับ บางชิ้นก็จะเป็นฐานปักรูปเคารพที่มีรูเจาะคล้ายๆจะปักเทียนบูชานะครับ หรือไม่ก็วางอัญมณีสิ่งของมีค่านะครับ แล้วก็ยังพบกลีบขนุนนะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับ เป็นกลีบขนุนประดับปราสาท ซึ่งชำรุดเสียหายอยู่ประมาณ 3-4 กลีบ แล้วก็มีหินศิลาแลงและหินทรายครับที่แกะแล้วนะครับ ยังไม่ได้ประกอบครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฐานปักรูปเคารพที่โดนทุบทำลายนะครับ แล้วก็มาวางไว้ด้านข้างนะครับ ต่อไปในอนาคตก็ไม่แน่ครับ อาจจะมีการบูรณะฐานเหล่านี้นะครับ อาจจะมีการตกแต่งขึ้นไปประดับปราสาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากสถาปัตยกรรมที่ท่านผู้ชมได้มองดูนะครับ แล้วก็จากข้อมูลของกรมศิลปากรทำให้เราทราบว่าปราสาทหลังนี้สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 นะครับ ปราสาทกู่สวนแตงตั้งอยู่ณถนนเจนจบทิศทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 ห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ไม่ไกลนัก บริเวณกิโลเมตรที่ 10 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่กู่สวนแตงอีก 1,300 เมตร ปราสาทอยู่ด้านขวามือของโรงเรียนมัธยมกู่สวนแตง และอยู่ด้านข้างกับวัดบ้านกู่สวนแตง ปราสาทกู่สวนแตง ประกาศพื้นที่โบราณสถานทั้งสิ้น 5 ไร่ 2 งาน 42 ตารางวา โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 58 ตอนที่ 104 ลงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 และประกาศทะเบียนพื้นที่ปราสาททั้งหมด 14 ไร่ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2543 กรมศิลปากรดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2541 อ้างอิงคำบรรยายบางส่วนจากสำนักศิลปากรนครราชสีมา รองศาสตราจารย์วิสุทธิ์ ภิญโญ วานิชกะ เผยแพร่ในสาระประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ปีที่ 23 ฉบับที่ 28 วันที่ 20-26 ตุลาคม พุทธศักราช 2541
เป็นอย่างไรบ้างครับ ปราสาทกู่สวนแตงสวยงามไหมครับ แล้วติดตามชมนั่นใหม่ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หน้า 100 เรียงเมืองโบราณยสยามจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีที่ปราสาทกู่สวนแตงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ